ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรยะรมร่วมฝ่ายปกครองรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบน้ำดื่มให้กับประชาชนที่สัญจรค่ะ ที่จุดพักสายตรวจจุดบริการประชาชนบ้านนาข่อยตำบลยะรม พันตำรวจโททีปวัฒน์ทองบุสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรยะรมพร้อมด้วยนายจเรตุ้งแก้วปลัดอำเภอเบตงพร้อมด้วยชุดจิตอาสาสถานีตำรวจภูธรยะรมสายตรวจจราจรชปราเมศรวมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประชาชนจิตอาสาร่วมรณรงค์ตามมาตรการขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมอบน้ำดื่มให้กับประชาชนที่สัญจรพร้อมอำนวยความสะดวกซึ่งพื้นที่อำเภอเบตงยังไม่มีการเกิดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ร่วมวางมาตรการเข้มป้องกันอุบัติเหตุช่วงปีใหม่และขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดและมีสติในการขับรถเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้สำหรับพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการรายงานสรุปข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดยะลา มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นจำนวนหนึ่งครั้งในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาโดยมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนเป็นเพศหญิงไม่มีผู้เสียชีวิตสรุปข้อมูลสะสมสองวันค่ะตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สี่ คน เป็นเพศหญิง และเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอเมืองยะลา สาม ครั้ง และอำเภอรามัน หนึ่ง ครั้ง โดยที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช